ว่าทุกคน เบิ่งมันฟัดข้าวเม่า อ๋อ เฮ็ดข้าวเม่าแบบบ้านเฮาตำจักรอบแล้วนี่ฮะ
สอง
สองรอบ <coughs> อันนี้เด้สะ อ๋ออันนี้ก็เอาออกมาเมื่อกี้นี่หรอ
เอออันเดียวกันนี่นะ
ออกมาแล้วก็ฟัด อันนี้เด้แม่เต๋อ
ได้สะฮ้อน
<coughs> ฮ้อนอันน้อยๆลงเหรอ
เออ
อันนี้มันฟัดเอากาก ข้าวออกนะครับ อันนี้เจ้าก็ไปบดเอ็ดหามเหรอ
ให้งัวหั่นแหละเออ
ให้กินเลยเหรอหรือบด
ให้กินเลย
อ๋อกินแบบนี้เลย
อืม
ว้า วิตามินสูงทุกคน
หัวอาหารเพิ่มเข้าไปอีก
มาใส่หัวอาหารเพิ่มเข้าไปอีก
สมกับห้ำอีก
นึกว่าไปบดอ๋อผสมฮัมอีก
อืม
ป่ะก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้อีก แล้วก็แถมข้าวเนี่ยก็ยังไปให้งัวได้อีก ให้งัวให้ควายได้อีก ตอนนี้ อันเพิ่นอันนั้นเราเพิ่นปลดเกษียณแล้วเนาะคนฟัด ก็เลยเปลี่ยนคนฟัด
ย้ายไปวัด
ย้ายเราไปวัด ฟาดถ้าฟัดบ่เป็นนี่เหี้ยเบิดเลยทุกคน ผมกับฟัดบ่เป็นคือกัน เหี้ยเบิด พิการบ้านสังวัดนะครับ ตอนนี้โลเท่าไหร่
160
160ครับ ถ้าผู้ใด อยากกินอยากชิมนะ อยู่ใกล้นะ สามารถ มาสอบถามได้ได้มื้อละ จักโล
7-8 โลนี่นะ 10 โลนี่ละ
7-8 โล บ่เกิน10โลครับบ่เฮ็ดหลาย ถ้ามันสายแล้วมันสิอันนั้นเนาะมันสิยากสั่งได้
ตับ ยา <laughs>
มันเมื่อยพร้อมติ ยากนะครับนี่ ใช้ระบบมอเตอร์แล้วตำ เบิ่งหุ่นคนตำเลิศ แซ่บแน่นอน แต่ก่อนใช้ตีนเหยียบ ตอนนี้ต่อมาใช้รถไถ ตอนนี้ใช้มอเตอร์ครับทุกคนนี่ตำ ผ่านมาเลยแวะมาเบิ่ง อันนี้ฟัดแล้วแล้วก็ตำอีกจักรอบนี่ฮะ
ยันอีกสองเทื่อพุ่นเด้อ
อ๋ออีกตำอีกสองรอบนะครับตำเพื่อเอากากออกนะครับ ตอนนี้ยังใช้แบบตำแบบ มีคนช่วยงานในระบบอยู่แต่ต่อไปเพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นก็สิ ให้เครื่องมันเฮ็ดเองเลยคนเอง
แบบบ้านนายอหั่น
<laughs> เออแบบบ้านนายอ บ้านนายอเขาแทบสิบ่ได้ใช้คนแล้วเด้นี่
เออ
ใช้แต่คนฟัดหรือเปล่า หรือว่าเขาฟัดเขากับอันนั้น <laughs> ว่าสิไปเบิ่งอยู่
เครื่องฮ้อนอีก
อ๋อเออว่าสิไปเบิ่งอยู่ยังบ่มีเวลา นี่ครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแบบ บ้านๆแต่ก็พัฒนาไปหลายเติบแล้วแหละ กว่าสิได้แต่ละโลนะทุกคน มันเลยแพง เนี่ยฟัด
อีกสองรอบเวลา
อันนี้รอบแล้วนี่จักรอบแล้วนี่
รอบที่สอง
อันนี้รอบที่สอง
อืม
ประมาณสี่รอบพู
อืม
ตำประมาณสี่รอบนะทุกคนนี่
เป็นแมวหมดมันอ่อน
นี่มันอ่อนหลายติ
อืม
นั่นดิ อันนั้นเพิ่นเกษียณ เพิ่นละไปวัด เซาละเซาเฮ็ดละเซาฟัดละ
ฟัดอยู่
อ๋อเจ้าก็ไปวัด
มาเดี๋ยวจังฟัด
อ๋อ
ไปวัดซะก่อน
แล้วให้ตัวสำรองฟัดก่อนติตัวจริงเพิ่งกลับมา นี่ทุกคนเบิ่งเพิ่นฟัดกับคักเติบเลยนี่ นะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมสิต้องไปข้างหน้าต่อนี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับบ้านสวัสดิ์ สั่งได้เลยนะครับโลละ160นะครับทุกคน เฮ็ดยากหน่อยจักหน่อยเนาะมีคนเฮ็ดทุกขั้นตอนนะครับ นี่โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ